ภาพเก่าๆในความทรงจำของลูสย้อนกลับเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันช่างชัดเจนเหลือเกิน ชัดจนมันทำให้ลูสรู้สึกตัวได้ว่า คุณสมบัติอันเหมาะสมที่คุณปู่พูดถึงตัวเขาเองมันคืออะไรกันแน่ ไอ้ปีศาจตัวนั้น ตัวที่อยู่ในห้องนอนของปู่น่ะหรอ ที่ทำให้ปู่คิดว่าตัวผมเหมาะสมที่จะรับมรดกอะไรของปู่นั่นน่ะ ลูสถามปู่ทันที โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจเลยว่า ตัวคุณปู่ของเขาในตอนนี้ได้ฟังคำถามของเขาอยู่หรือเปล่า ท่ามกลางหมู่ควันที่พวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นห้องและเลือดของคุณปู่ เสียงบทสวดงึมงำงึมงำก็พรั่งพรูออกมาจากปากของคุณปู่อย่างไม่หยุดยั้งเช่นกัน ใช่แล้วล่ะ สิ่งที่เจ้าเห็นในวันนั้นมันคือคาอิน บุตรแห่งอดัม มนุษย์คนแรกที่ถือกำเนิดบนแผ่นดินของโลกใบนี้ มนุษย์คนแรกที่เกิดจากการปฏิสนธิของชายหญิง มนุษย์คนแรกที่พระผู้เป็นเจ้าปฏิเสธที่จะให้ความรัก มนุษย์คนแรกที่ก่ออาชญากรรม และมนุษย์คนแรกที่ทำให้โลหิตไหลตกต้องลงสู่ผืนดินของพระผู้เป็นเจ้า บาปของเขาในวันนั้นทำให้พระผู้เป็นเจ้าสาปแช่งให้เขาต้องมีชีวิตอยู่อย่างเป็นอมตะ ไม่แก่ ไม่ตาย แต่ก็ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ แม้ว่าเขาจะสำนึกในบาปที่ตัวเขาก่อขึ้นเพียงใด แต่เขาก็ไม่เคยได้รับการเหลียวแล และให้อภัยจากพระผู้เป็นเจ้าอีกเลย เรื่องเล่าของคุณปู่ มันช่างทำให้รู้รู้สึกหดหู่และสังเวชใจ ความผิดบาปก็คือความผิดบาป จะมากหรือน้อย บ่อยหรือห่างเพียงใด มันก็คือบาป แต่การคาดหวัง การได้รับการให้อภัย จากเบื้องบนในทุกๆเรื่อง คงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้เท่าไหร่นัก ปีศาจ พระผู้เป็นเจ้า นี่ปู่กำลังจะบอกว่า เรื่องเหนือธรรมชาติพวกนี้มันมีอยู่จริงเหรอเนี่ย สิ่งที่มนุษย์ไม่รู้ไม่เคยเห็น ใช่ว่าจะไม่มี สิ่งที่จับต้องไม่ได้ ไม่เคยพบเจอ ก็ใช่ว่าจะเป็นความฝันเสมอไป เหตุการณ์วันพิพากษาเมื่อห้าปีก่อนก็เช่นเดียวกัน เหล่ามนุษย์ที่ยังเหลือรอดกันอยู่เพียงหนึ่งในสามของประชากรโลกทั้งหมด อารยธรรมสมัยใหม่ล่มสลายลง ราวกับโลกใบนี้ โดนดึงถอยหลัง กลับไปหลายร้อยปี พื้นที่บนโลกมากมาย ต้องกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นได้ ทำให้ดินแดนที่มนุษย์สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้จริง เหลือเพียงครึ่งเดียว ความเป็นเส้นแบ่งรัฐชาติทั้งหลายจบสิ้นลง เกิดการรวมตัวกันของอดีตผู้นำประเทศใหญ่ๆไม่กี่ประเทศ ก่อตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติที่ยังรอดชีวิต สร้างประเทศใหม่ประเทศเดียวบนโลกใบนี้ และเรียกมันว่า โลกาอาณาจักร มีการแต่งตั้งจักรพรรดิพิภพ ขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุด พวกเขาเหล่านี้ได้กระจายข่าวเพื่อสื่อสารกับผู้คนที่ยังเหลือรอดอยู่ ให้เข้าใจว่า ดวงอาทิตย์ได้เกิดการประทุครั้งใหญ่ รังสีความร้อนที่สุดแสนจะอันตราย กระจายตัวออกไปทั่วทั้งระบบสุริยะ เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง กับโรงงานอุตสาหกรรม และอาวุธหัวรบนิวเคลียร์ของทุกประเทศ ที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ใต้ดิน รวมถึงทุกอย่างที่เป็นธาตุกัมมันตรังสี พวกมันแผ่กระจายรังสีอันตรายออกมาทุกทิศทุกทาง จนเกินกว่าที่ประเทศจะหยุดยั้งเอาไว้ได้ทัน พวกเขาอยากให้เราเชื่อเช่นนี้ แต่ความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรากันแน่ ดวงอาทิตย์ปะทุหรอ หัวรบนิวเคลียร์ระเบิดหรอ โรงงานกระจายรังสีหรอ พวกเราก็ไม่เคยเห็นมันด้วยตาของเราเองเลยไม่ใช่เหรอลูส คุณปู่ร่ายยาวจนลูสประติดประต่อเรื่องทั้งหมดให้เชื่อมโยงกันแทบไม่ได้เลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพระผู้เป็นเจ้าหรือปีศาจกันล่ะครับ ลูสเอ่ยถามด้วยความสับสนถึงที่สุด ก็ต้นเหตุวันพิพากษานั้น มันเกิดจากพลังอันเกินจินตนาการของปีศาจยังไงล่ะ เสียงระเบิดดังขึ้นที่กลางห้อง เกิดแสงสว่างขึ้นวูบหนึ่ง ราวกับเกิดฟ้าผ่าขึ้นภายในห้องนั้น ลูสยกแขนขึ้นตั้งการ์ด ป้องหน้าจากเศษดิน และฝุ่นที่กระจายขึ้นจากพื้น ตามมาด้วยแรงสั่นสะเทือน ราวแผ่นดินไหวอ่อนๆ ถึงไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย แต่ก็มากพอที่จะทำให้บ้านทั้งหลัง ส่งเสียงเอียดอาร์ต และฟุ้งกระจายเศษฝุ่นจากบนเพดาน ให้ร่วงหล่นลงมา เหมือนหิมะในฤดูหนาว จนลูสต้องหยีตามองไปที่กลางห้อง ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นต้นกำเนิดของแรงระเบิดนี้ นะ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 นั่นมัน ลูสเอ่ยเบาๆด้วยปากที่สั่นเทา หลานเรียกมันว่าอะไรนะ เรื่องเหนือธรรมชาติใช่ไหม แล้วสิ่งที่หลานเห็นอยู่ตรงหน้านั้น ควรจะเรียกมันว่าอะไรดีล่ะ เป็นคำถามที่ทำให้ลูสรู้สึกเหมือนภายในหัวจะระเบิดออกมา เสาหลักศีลธรรมในจิตใจ สิ่งที่เขาเชื่อมาทั้งชีวิต และตรรกะที่มนุษย์ทุกคนยึดถือ ในตอนนี้เหลือเพียงสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์ทางศาสนาเพียงเท่านั้นแล้ว ที่จะให้คำอธิบายกับเหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้าของเขาได้ มันคือตัวอะไรกันแน่คะปู่ ลูสถามคำถามที่ตรงประเด็นที่สุดออกมา สิ่งมีชีวิต สัตว์ประหลาด สัตว์ทดลอง เจ้าตัวประหลาดรูปร่างเหมือนกิ้งก่ามังกร ในเทพนิยายตะวันตก ปีกคู่เล็ก กับจะงอยปากสีดำสนิท ราวกับอีกา ที่กางปีกออกโฉบหาซากศพ มีแผงคอแผ่รอบหัว กับเขาคู่ใหญ่นั้น ทำให้มันดูเหมือนสัตว์โบราณที่สูญพันธุ์ไปเมื่อหลายล้านปีก่อน ซึ่งลูสเคยไปทัศนศึกษากับทางโรงเรียน ที่พิพิธภัณฑ์เก่าแก่ของเมือง ถึงจะน่าเบื่อสุดๆ แต่ลูสก็จำหน้าตาของสิ่งที่ถูกเรียกว่าไดโนเสาร์ได้ขึ้นใจ นี่แหละคาอิน บุตรแห่งอดัม ปีศาจลำดับที่ ห้าสิบสาม ของกษัตริย์โซโลมอน ปีศาจที่จะมอบพลังแก่ผู้ครอบครอง พลังในการมองเห็นอนาคตของผู้ใดก็ได้ เพียงด้วยสัมผัสร่างกายของคนผู้นั้น ในช่วงท้ายของพระชนชีพ พระองค์ทรงมอบมันให้กับอีไลจา อัครมหาเสนาบดีฝ่ายขวา บรรพบุรุษของตระกูลโปเดเรต นับตั้งแต่ค่ำคืนนั้น ค่ำคืนที่ถูกเรียกกันต่อมาว่า ปฐมกาลแห่งพันธสัญญาชะตากรรม พิธีกรรมนี้ก็ถูกส่งต่อกันมาตลอด สามพัน ปี อย่างไม่มีการขาดช่วง ผู้สืบทอดทั้งหมดในตระกูลโปเดเรตของเรา เรียกมันว่า มรดกแห่งบาป แล้วทำไมต้องส่งต่อกันด้วยล่ะครับ ก็ในเมื่อมันเป็นพลังของปีศาจ แน่นอนว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเท่าไหร่ แล้วทำไมเราถึงยังส่งต่อมันไปยังลูกหลานที่เรารักอีกล่ะครับ ลูสตะโกนถามอย่างคาดหวังคำตอบ แต่เสียงที่ส่งกลับมานั้น มันกลับไม่ใช่เสียงของคุณปู่ มันเป็นเสียงที่ก้องกังวาน แหบแห้ง เย็นเยือก และทำให้เสียวสันหลังวาบทันที ที่เสียงนั้นเดินทางผ่านโสตประสาท เข้าสู่การรับรู้ของสมอง
ก็เพราะเมื่อไหร่ที่ปีศาจหลุดออกจากห่วงโซ่ของพันธสัญญา เมื่อไหร่ที่พวกมันไร้ซึ่งผู้ครอบครอง สิ่งแรกที่พวกมันจะทำก็คือการกวาดล้างทุกผู้ทุกคนที่มีสายเลือดต้องสาป สายเลือดแห่งบาปเหล่านั้นที่เคยผูกมัดพวกมันเอาไว้ยังไงล่ะเจ้าหนูเอ๋ย